ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยดีนี่ออร์แกนิกโพรโพลิส เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรรวมแปดชนิด น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ เรายังอยู่กันที่ตลาดมดตะนอยค่ะ ตลาดเปิดบ้านชมวิถีชีวิตสองฝั่งคลองบางมด ซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดที่บอกเลยว่า ถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ห้ามพลาดเด็ดขาด นั่นก็คือ บ้านสวนมาแย้ม ซึ่งเป็นสวนผลไม้เก่าแก่ ที่อยู่คู่คลองบางมดมายาวนานค่ะ สวนนี้เป็นสวนของคุณแม่วิคนนี้ล่ะค่ะ
ตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นที่ดินของแม่ไหมคะ
อ๋อ มันเป็นที่ดินมรดกของแฟนเพราะว่าเมื่อก่อนตรงนี้ทำสวนส้ม
อ๋อค่ะ ค่ะ
และทีนี้ประสบปัญหาเรื่องน้ำ เราก็เลยทิ้งร้างตรงนี้ไปประมาณสิบกว่าปี
ค่ะ
แล้วตัวพวกเราเนี่ยเมื่อก่อนอยู่แถวท่าพระโดนเวรคืนสร้างคอนโด
อ๋อ
เราก็เลยต้องกลับมาที่นี่ แล้ว
ค่ะ
พอมาที่นี่ก็จะพบกับสภาพคือว่าสวนล่ม
อืม
น้ำท่วมหมด
ค่ะ
ปลูกอะไรก็ไม่ได้
หรอ
เพราะว่าพื้นที่มันต่ำ
ค่ะ
เราก็เลยพูดกับแฟนว่าส้มเนี่ยคงปลูกไม่ได้แล้ว ก็เลยปลูกพืชผสมผสานใช่ทุกอย่าง
อ่า ผักสวนครัว เออ
จากสวนที่เคยทิ้งร้างแม่วิและครอบครัวก็เลยมาพลิกพื้นดินขึ้นมาใหม่ ทำตามทฤษฎีเกษตรพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า ทำให้พื้นดินกว่า สาม ไร่ที่ไม่สามารถปลูกไม้ผลได้ กลับฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์ ออกดอกออกผลอย่างที่เห็นนี่แหละ
เราสามารถปลูกผักสวนครัวส่งร้านอาหารได้
โอ้โห
มะนาวเรามีกินตลอดปี
โอ้โห
แล้วผลไม้ก็ทุกอย่าง
มะม่วงมะม่วงมีครบเลยกล้วย
มะม่วง เรามีให้กินทั้งปี
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้มีแบบเชิงจำหน่ายนะ
เอาไว้กิน
ใช่ หรือแบบเวลานักท่องเที่ยวมา เราก็จะใส่ฉลอม
โอ้ยพี่เลิศ
สามารถที่นักท่องเที่ยวเดินแล้วแบบเดี๋ยวกินได้
ดูได้เลยเด็กกินได้เลย
ใช่ คุณดูนี่เดี๋ยวเรา
อะไรคะตามมาตามมา
เราเราเราอยากจะ present มาก อันนี้คือมะนาวยักษ์
โอ้โห
ที่เป็นพวงใหญ่ๆเนี่ยค่ะ
นี่คือมะนาวกินได้ไหมพี่
ได้
คุณพระคุณเจ้านี่มะนาวเหรอเนี่ย
ค่ะ มะนาวยักษ์นี่แหละค่ะ
เขาเรียกว่ามะนาวยักษ์เหรอ
ค่ะ
มะนาวควายนะเนี่ยมะนาวควาย
ไปผ่าแล้วจิ้มเกลือนะหุย
มันใหญ่มากเลยคุณผู้ชมโอ้โห
อร่อย
ตายแล้วตรงนี้แหละมันก็ทำให้อุดมสมบูรณ์นักท่องเที่ยว่มาก็จะได้มี
เด็ด ใช ใช่
พื้นที่เชิงเกษตรให้เขาได้ดู
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าเมื่อมาที่บ้านสวนมาแย้ม คุณผู้ชมจะต้องมาให้อาหารน้องห่านจ้า โดยจะมีน้องฮาบิน หนุ่มน้อยวัย สิบเอ็ด ขวบ เป็นไกด์จิ๋วพาเที่ยวสวนด้วยล่ะค่ะ
พี่ให้ยังไงนะฮะบินให้ตรงนี้ได้ป่ะ
ให้ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเค ให้อย่างนี้นะ ให้สไลด์อย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ ค่อยๆให้มันสไลด์ลงไปครับ
โอ้ให้มันสไลด์ลงไป
เหมือนเป็น ข้าวเปลือกสไลเดอร์ครับ
เข้าเปลือกสไลเดอร์ หรือเราจะให้ตรงนี้ก็ได้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เอ
ให้ตรงนี้ก็ได้ครับ
อ
จะได้มากินรวมกัน
เป็นกิจกรรมให้อาหารห่าน มีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยฮะบินตรงเนี้ย
มีสิบเจ็ดตัวครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าเวลาเพื่อนๆพี่มาอย่างเงี้ยฮาบินก็พามาให้อาหารห่านนี้ได้ไหม
ได้ครับ
เออ ดีจังเลย ได้กี่ขายอาปลูกเท่าไหร่
ขายขวดละสิบบาทครับ
คนละสิบบาทเอาให้ไหมให้ไหมอ่ะ สิบบาทแล้วก็สามารถให้อาหารได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เออกิจกรรมดีนะ ตอนที่พอเจอโควิดหลังโควิดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นครับ มีนักท่องเที่ยวมา ผมก็ไม่ค่อยเหงาบ้าง
แล้วก็มีรายได้พิเศษแต่ละวันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ วันละห้าสิบบาทครับ เสาร์อาทิตย์สองวัน
โหเยอะแล้วนะเสาร์อาทิตย์สองวันก็ได้ร้อยหนึ่งแล้วนะ
ใช่ครับ
มาให้วันละห้าสิบบาท
ใช่ครับ
โอ้โหดีเลยแล้วเวลานักท่องเที่ยวมาฮาบินก็พาเขามาดูห่านให้อาหารห่านอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับใครที่สนใจมากๆ ผมก็พาเดินเข้าไปในร่องสวนเลยครับ
หรอ
ใช่ครับ
แล้วข้างในร่องสวนมันมีอะไรอะ
มีผลไม้ครับ มีแก้วมังกร แล้วก็มีต้นสนจริงครับ
โอ้โหน่าสนใจงั้นไหนให้ฮาบินเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหน่อย
ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ว่างๆ หรือว่าหยุดนะครับ มาเที่ยวบ้านผมได้นะครับ มีอาหารห่าน ถ้าสนใจมากๆ หรือว่าอยากจะซื้อต้นไม้ก็มาที่นี่ได้เลยครับ
ตลาดอะไรนะตลาดอะไร
ตลาดมดตะนอยครับ
เปิดทุกวันอะไร
เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับ
อาทิตย์ กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยครับ
อ่า
นอกจากจะมาหาความรู้ในสวนบ้านมาแย้มแล้ว ที่นี่ยังมีอาหารให้บริการอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งอย่างกระเพราต่างๆ หรือแม้แต่อาหารเกาหลีเกาใจ ไม่ว่าจะเป็นรามยอนเกาหลีไข่ออนเซนข้าวหน้าไก่ป๊อปเกาหลี ก็เป็นฝีมือของน้องวาคนนี้ และวันนี้น้องวาก็มีเมนูพิเศษมาอวดด้วย
เราจะมาทำเมนูพิเศษกันเป็น
ค่ะ
ข้าวหน้าเนื้อทานน้ำจิ้มสุกี้ยากี้สูตรดั้งเดิมนะคะของตาเด็กสมบูรณ์ฮาลาลทานได้เพราะเขามีตาฮาลาลแบบนี้ใช่ไหมคะบอกเลยนะคะสูตรเด็ดสูตรพิเศษวันนี้จัดเต็มเลยนะเอาที่น้องวาเคยทำรับประทาน
ใช่ค่ะ ค่ะได้เลย ได้ได้เลยค่ะ
ทายพี่ทานเลยนะคะจัดไป
ค่ะ ได้ค่ะ
ขั้นตอนแรกก็คือ ผัดเนยกับหอมหัวใหญ่ให้สุกพอดิบพอดี จากนั้นก็ใส่เนื้อลงไปผัดค่ะ เพิ่มอรรถรสความอร่อยด้วยน้ำจิ้มสุกี้ยากิคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จ พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ง่ายมาก
อันนี้ขายเท่าไหร่ปกติแล้ว
ปกติขายหกสิบเก้าค่ะ
ก็ขายหกสิบเก้าไปเลย
ค่ะ
ไม่ต้องใส่ข้าวประหยัดข้าวเห็นไหมคะใส่กลับอย่างเดียว
ค่ะ
เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหาร ทางเราขอมอบน้ำจิ้มสุกี้สูตรดั้งเดิมตราเด็กสมบูรณ์ รสชาติกลมกล่อม เพิ่มความอร่อยให้กับเมนูเฉลิมฉลองในทุกๆเทศกาล เด็กสมบูรณ์ทำรับรองว่าดี
สูตรต่างๆนี่เอามาจากไหนจ๊ะแม่แม่แม่ค้า
สูตรคือหนูดูจาก YouTube ล้วนๆเลยค่ะ
เออเลิศแสดงว่าเก่งเดี๋ยวนี้ก็ต้องดูจาก YouTube ทั้งนั้นแล้วเนาะ
ใช
แล้วก็เอามาดัดแปลงทำเองใช่ไหม
่ ใช่ค่ะ เอาให้แบบว่าเกาห้ลีก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเอาให้มันถูกปากเราเนาะ
โอ เกาหลีเกาใจเพราะว่าชอ่บดูซีรีส์เกาหลีแน่เลยใช่ไหมเลยขายอาหารเกาหลีเนี่ยใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะ เกิดจากการที่หนูเป็นติ่ง
เป็นติ่งเป็นติ่งใครไหนพูดสิ
ใช่ หนูเป็นติ่ง EXO ค่ะ
อ๋อเหรอ EXO แล้วก็แล้ววงไหนอีก
หนูเป็นติ่งใช่ หนูชอบแต่ EXO วงเดียวเลย หนูไม่ชอบวงอื่นเลย
จริงเหรอ
ใช่ หนูชอบชานยอน
อ๋อเป็นติ่งวงเดียววงอื่นไม่เป็นติ่งเลย นะ I love เลยเหรอ
I love มากแล้วก็ แล้วก็เป็นสายเกาเป็นสายซีรีส์อะค่ะ
เลิศเลิศเลิศ
ก็คือตาจะแตกอยู่แล้วค่ะ
ชอบดูซีรี
ใช
ส์ก็เล่ยพอชอบดูซีรีส์เป็นติ่งเกาหลี ก็เลยมาขายอาหารเกาหลีซะเลย
ใช่ค่ะ
เออ
เห็นว่า เอ้ยทำไมเกาหลีมันชอบกินมาม่ากันจังเลย
ก็เลยมาถาม
เอาเลยลอง
นะเกาหลีเขาเรียกว่าลำยอนนะลำยอนเออ
ใช่ค่ะ อยากอยากมี feel แบบว่าพระเอกชวนไปกินมาม่าที่บ้านจัง
เออ
เห็นแม่ค้าทำอาหารเก่งพูดเก่ง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า น้องวาคนนี้ เธอเคยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อนค่ะ สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
พอเจอคนเจอคนทุกวัน ก็เลิกกินยาแล้ว เพราะว่ามีความรู้สึกว่าฉันไม่เศร้าแล้ว จากการที่ดูซีรีส์กลายเป็นดูสารคดีดูเกี่ยวกับการทำอาหารเกาหลีว่าเขาทำแบบไหน
ถูก
มาปรับรสชาติแบบไหนที่มุสลิมกินได้
อ่า
แต่เราระบายสีแบบเอาของกลับบ้านได้ด้วย
เอาเหรอ
อ๋อ บ้านเรานะคะ ใช้สตาฟเป็นเป็นเด็กในชุมชนค่ะ น้องได้วันละสามร้อยค่ะ
เหรอ
ใครเขาจะมาซื้อ ใครเขาจะมาเที่ยว
เออ
เราอยู่ในหลืบอะค่ะทุกคนมองคิดว่าไม่ได้ไงค่ะ
เออ แล้วพอวันนี้ประสบความสำเร็จเป็นไง
โอ้ทุกคน happy